สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ใครที่เราควรจะไปบอกอริยสัจธรรมโลกุตตรธรรม คือผมเชื่อว่านะผู้ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะก็ อยากจะนำสิ่งดีๆนะไปบอกคนใกล้ตัวนะไปบอกญาติมิตรพี่น้องนะไปบอกพ่อแม่ไปบอกลูกหลานไปบอกเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยนะแต่ว่า เราจะดูยังไงนะว่า เราควรจะนำสิ่งนี้ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมผลการปฏิบัติธรรม นะครับเรื่องของอริยสัจธรรมเรื่องของโลกุตรธรรมเนี่ยนะไปบอกกับใครนะเราจะดูยังไง ต้องบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเผยแผ่ธรรมะนะไปสู่คนใกล้ตัว นะไปสู่คนรอบตัวเป็นสิ่งดีนะ ไม่ว่าจะไปสู่พ่อแม่ไปสู่พี่น้องไปสู่ญาติมิตรนะไปสู่เพื่อนนะไปสู่บุตรหลานเป็นสิ่งที่ดี แต่สิ่งหนึ่งที่นะผู้ที่ไม่รู้เนี่ย นะจะทำไปก็คือการยัดเยียดหรือพูดง่ายๆคือสมมติว่าเราเจริญสติ ภาวนาแล้วรู้สึกว่าเป็นสิ่งดีแล้วเราพยายามยัดเยียดสิ่งดีเนี่ยนะให้กับบุคคลรอบตัวเราอย่างเงี้ย นะให้กับพ่อแม่ให้กับพี่น้องนะให้กับบุตรหลานนะให้กับเพื่อนอย่างเงี้ย การเผยแผ่แบบนั้นเนี่ยนะการที่พยายามจะไปบอกเรื่องของอริยสัจธรรมโลกุตรธรรมนะให้กับบุคคลทั้งหลายที่ไม่พร้อมเนี่ย นะแล้วเราไปยัดเยียดให้เขาเนี่ยลักษณะของการเผยแผ่แบบนี้เรียกว่าทำไปด้วยตัณหา ก็คือความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะหรือความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นการเผยแผ่ธรรมะอย่างเงี้ยสุดท้ายจะนำมาซึ่งความทุกข์ให้กับตัวเองแล้วความทุกข์ให้กับ ผู้ที่เราไปยัดเยียดธรรมะให้เขาด้วยนะไม่มีประโยชน์ มันการเผยแผ่ธรรมะจริงๆนะหรือว่าการ นะที่เราจะไปบอกเรื่องของอริยสัจธรรมโลกุตรธรรมเนี่ย มันต้องเป็นไปด้วยความสนใจความสมัครใจของบุคคลนั้นๆ อย่างเช่นการทำช่องของผมเนี่ย นะก็คือไม่ได้บังคับให้ใครมาฟัง นะก็คนที่เข้ามาฟังก็คือเข้ามาด้วยความสมัครใจนะเข้ามาฟังเองนะส่วนฟังแล้วจะได้ประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์นะฟังไปแล้วจะได้คุณได้โทษก็อยู่ที่ผู้ฟังเองนะไม่เกี่ยวกับผม เพราะผมมุ่งหมายจะให้เกิดประโยชน์นะกับสาธารณะโดยทั่วไปอยู่แล้วนะผู้ฟังเข้ามาไม่ว่าจะเป็นชายหญิงนะเด็กผู้ใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นฆราวาสนักบวชนะสิ่งที่ผมพูดเนี่ยก็คือเพื่อประโยชน์สาธารณะอยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าผู้ฟังก็ต้องระมัดระวังการฟังให้ดีนะฟังแล้วเห็นแตกต่างนะก็ระมัดระวังนะเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้ไปว่าร้ายใส่ร้ายใคร อาจจะเป็นความคิดเห็นที่แตกต่างนะซึ่งก็เป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลถูกไหมถ้าท่านฟังแล้ว ไม่มีประโยชน์นะเป็นเกิดโทษกับท่านเนี่ยท่านก็อย่าไปฟังนะสำหรับบุคคลที่ฟังแล้วเกิดประโยชน์มันทำให้ท่านไปเจริญสติภาวนาได้ดีขึ้นนะเห็นแนวทางชัดเจนขึ้นนะว่าไม่ควรเชื่ออะไรนะครับควรจะฝึกฝนปฏิบัติอย่างไรนะเพื่อจะไปพิสูจน์สัจจะความจริงต่างๆนะ เพราะฉะนั้นคนที่เราควรจะไปบอกเรื่องอริยสัจธรรมโลกุตรธรรมเนี่ย ก็คือต้องไปบอกคนที่พร้อมนะพร้อมที่จะฟัง นะพร้อมที่จะ ลงมือปฏิบัติธรรมนะพร้อมที่จะพิสูจน์กฎสัจจะความจริงนะในเรื่องของอริยสัจธรรมโลกุตรธรรม นะจะเกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งอาจจะไม่ใช่คนใกล้ตัวนะอาจจะไม่ใช่พ่อแม่ไม่ใช่พี่น้องไม่ใช่บุตรหลานไม่ใช่เพื่อนฝูงนะอาจจะเป็นคนไกลตัวก็ได้เพราะฉะนั้นข้อดีของช่อง YouTube คืออย่างนี้ไหมเพราะฉะนั้นอาจจะมีคนที่ฟังผมอยู่ต่างประเทศก็มีนะอยู่ต่างจังหวัดนะไกลหลายร้อยหลายพันกิโลเมตรก็มีนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดออกไปนะก็เพื่อประโยชน์กับคนที่ควรได้ประโยชน์นะได้ประโยชน์กับบุคคลที่พร้อมนะที่จะฟัง นะในเรื่องของอริยสัจธรรมโลกุตรธรรมนั่นเอง นะซึ่งไม่ใช่การยัดเยียดนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีนะมาเล่าสู่กันฟังเตือนนะเขาเรียกว่าเพื่อนกัลยาณมิตรทั้งหลาย บางทีเราเจริญสติภาวนาฝึกปฏิบัติธรรมไปแล้วนะเรารู้สึกว่าเป็นสิ่งดีนะปรารถนาดีให้กับญาติมิตรพี่น้องคนใกล้ตัวคนรักอะไรเนี่ย นะบุตรหลานแต่ว่า ต้องดูความพร้อมของเขาด้วยนะถ้าความพร้อมของเขาไม่มีการยัดเยียดธรรมะให้เขาบังคับเขาเนี่ยมันจะทำไปภายใต้ตัณหา นะความอยากได้อยากมีอยากเป็นหรือไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น นะอยากให้เขาเป็นคนดีอยากให้เขามีความสุขนะไม่อยากให้เขาทุกข์นะไม่อยากให้เขาเป็นคนไม่ดีแต่การยัดเยียดสุดท้ายนะอาจจะเกิดวิวาทะอาจจะเกิดความเห็นไม่ลงรอยกันเกิดเป็นศัตรูกันก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้น ใครที่เราควรจะไปบอกอริยสัจธรรมโลกุตรธรรมก็คือคนที่พร้อมฟัง คนที่พร้อมนะจะเดินทางนะหรือออกเดินทางนะเพื่อไปสู่อริยสัจธรรมโลกุตรธรรมนั่นเองนะไม่ใช่ พูดสาธารณะทั่วๆไปนะพูดว่าเป็นคนใกล้ตัวทั่วๆไปเพราะว่าคนนี้เป็นคนใกล้ตัวเราห่วงเรารักเขาบางทีมันช่วยไม่ได้นะ มันเป็นกรรมของสัตว์โลก นะใครที่มีบุญกุศลกันมาพูดก็ฟัง นะคนที่ไม่มีบุญกุศลกันมาพูดบางทีก็ไม่ฟังยิ่งถ้าเกิดคนที่มีบาปอกุศลกันมาเนี่ยยิ่งมีท่าทีที่เป็นปฏิปักษ์ศัตรูนะชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อยากจะแบ่งปันเล่าสู่กันฟังนะครับให้เป็นข้อคิดแล้วกันนะในการที่จะเผยแผ่นะอริยสัจธรรมโลกุตรธรรมนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ